ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่เป็นอั่งเปาค่ะ ต้อนรับตรุษจีนให้คุณลูกค้านะคะ ในปีนี้กันอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือโปรโมชั่นนะคะ แจกอั่งเปาแบบจุใจค่ะ รับส่วนลดสูงสุดถึง 6,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะก็มาพบกับกิ๊บเก๋เช่นเคยนะคะ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ จาก Samsung นะคะ ที่เป็นโปรโมชั่นอั่งเปานะคะ แจกแบบจุใจค่ะ ลดกันไปสูงสุดถึง 6,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่จะลดขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเก๋ขออนุญาตอุบไว้ท้ายคลิปนะ วันนี้ค่ะจะมาพร้อมกับ Samsung Galaxy S21 นะคะ ที่มาพร้อมกันถึง 3 รุ่นด้วยกันเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวไปพร้อมๆกัน 3 รุ่นนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสับสนนะคะในตัวเองค่ะว่าจะเลือกนะคะในส่วนของ Samsung Galaxy S21 รุ่นไหนดีนะคะ วันนี้ค่ะเก๋ขอมารีวิวให้ฟังเริ่มต้นที่น้องเล็กรุ่นแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือค่ะในส่วนของ Samsung Galaxy S21 นะคะ รุ่นนี้ค่ะจะมาพร้อมกับสีชมพูพิงค์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 27,900 บาทนะคะแล้วก็รุ่นที่ 2 ค่ะก็คือจะเป็น Samsung Galaxy S21 Plus ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ขนาดก็จะต่างกับตัว S21 นิดหน่อยนะคะ แล้วก็หน้าจอก็จะใช้งานได้เรียกได้ว่า กว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้ค่ะ ก็จะมีมาพร้อมกันนะคะกับสีนะคะ สีดำสีเงินแล้วก็สีม่วงนะคะ มี 3 สีด้วยกันนะคะ ในส่วนของตัว S21 Ultra นะคะ รุ่นนี้ค่ะก็จะมาพร้อมกับสีเงินนี้แล้วก็สีดำนะคะโดยสีดำเนี่ยค่ะเก๋ชอบมากนะคะ สีดำจะเป็นงานที่เป็นดำด้านแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะคะ จากผลการสำรวจนะคะของกลุ่มผู้ใช้ Samsung ค่ะ ก็ชอบสีดำที่อยู่ใน Samsung S21 Ultra รุ่นนี้มากๆเลยนะคะ เรามาในส่วนของความแตกต่างกันเลยนะคะ ในส่วนของ S21 นะคะ น้องเล็กกับ S21 Plus เนี่ยสเปคนะคะ โดยรวมก็คือเหมือนกันเลยนะคะ มีความแตกต่างนะคะ อยู่เพียงแค่ 3 อย่างด้วยกันค่ะ นั่นก็คือในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ขนาดหน้าจอที่ต่างกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของวัสดุฝาหลังนั่นเองค่ะ ในส่วนของน้องเล็กสุดนะคะ S21 เนี่ยเขาจะทำวัสดุฝาหลังที่เรียกตัวเองว่าพลาสติกค่ะ ก็คือเป็นการผสมกันนะคะ ระหว่างพลาสติกกับตัว glass หรือกระจกนั่นเองค่ะ และในส่วนของตัว plus นะคะ รุ่น plus เนี่ยเขาใส่กระจกมานะคะ ที่เป็นกระจก Gorilla Glass นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะก็จะมีความแข็งแรงทนทานกว่านั่นเองนะคะ และในส่วนของรุ่น Ultra นะคะ ที่ใหญ่สุดเลยเนี่ย ถ้าหากลูกค้าท่านใดค่ะ ที่จะเน้นไปทางกล้อง การใช้งานกล้องอัดวิดีโอแบบจัดเต็มนะคะ รวมถึงที่จะเป็นในส่วนของ Series S นะคะ ที่สามารถใช้ปากกา S Pen ได้ในครั้งแรกนะคะ ก็ควรที่จะซื้อนะคะ Galaxy S21 Ultra ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทราบนะคะ จุดเด่นของแต่ละรุ่นกันไปแล้วนะคะ ว่าควรจะเลือกตัวไหนดีนะคะ เดี๋ยวเก๋ขออนุญาตที่จะรีวิวนะคะ ในส่วนของ S21 Ultra รุ่นนี้กันอีกหนึ่งรุ่นนะ ในส่วนของ S21 Ultra นะคะ ยังมาพร้อมกับนะคะตัวจอนะคะที่เก๋สังเกตได้ว่าเขาเนี่ยมีความลื่นไหลนะ มีความแบบ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีความละเอียดสว่างขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากค่ะเขาใช้นะคะตัวจอนะที่มีความละเอียดนะคะแบบ Ultra WQHD Plus เลยค่ะ เนื่องจากตัวนี้นะคะใส่จอมานะคะ ค่อนข้างจะมีสีสันที่ค่อนข้างจะสดใสมากขึ้นกว่าเดิมนะ และจอค่ะก็ยังมีการปรับนะคะค่า refresh rate หรือค่าความลื่นไหลของหน้าจอค่ะ ได้อย่างอัตโนมัตินะคะ เครื่องค่ะมันจะตรวจว่าเมื่อคุณเนี่ยไม่ได้เล่นเกมที่ใช้กราฟิกเยอะๆนะคะ มากๆเนี่ยตัวจอก็จะมีการปรับความละเอียดในส่วนของความลื่นไหลของตัวจอลงนะคะทำให้เราเนี่ยมีการใช้เครื่องโดยที่ประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะ และพูดถึงเรื่องการประหยัดแบตเตอรี่นะคะ ตัวเครื่องค่ะยังมาพร้อมกับ CPU นะคะที่เป็น Exynos นะคะ 2100 ค่ะ CPU นะคะที่มีขนาด 5 นาโนเมตรนะคะ ซึ่งจะมีการประหยัดแบตเตอรี่นะคะได้อย่างดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เครื่องเนี่ยไม่ร้อนนะคะ เมื่อเราใช้งานเล่นเกมนะคะ อย่างเช่นเกมที่ไม่ได้ใช้กราฟิกเยอะมากเนี่ย เครื่องก็จะไม่ร้อนมากๆ เหมือนรุ่นก่อนๆที่ผ่านๆมาอีกด้วยนะคะ และตัวเครื่องค่ะยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ และรองรับในส่วนของการ fast charge อยู่ที่ 25 วัตต์นะคะ แล้วก็ตัวชาร์จไร้สายค่ะอยู่ที่ 15 วัตต์อีกด้วยนะคะค่ะ เราได้ทราบในส่วนของประสิทธิภาพของตัวเครื่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือในส่วนของกล้องถ่ายภาพของ Galaxy S21 Ultra นั่นเองค่ะ ที่เก๋ชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือกล้องค่ะสามารถถ่ายโหมดที่เป็นการสั่นได้ดีมากๆนะคะ และยังมาพร้อมกับโหมดผู้กำกับอีกด้วยนะคะที่ทำให้คุณค่ะ เป็นผู้กำกับได้นะคะ หรือสามารถนำคลิปวิดีโอค่ะ ไปรีวิวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตัดต่อนะคะ ไม่ต้องกะระยะในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะ จะง่ายดายอย่างไรนะคะ ใช้งานง่ายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับนะคะในโหมดมุมมองผู้กำกับที่เก๋ได้กล่าวไปสักครู่นี้นะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะ จะทำให้คุณค่ะอัดวิดีโอนะคะได้อย่าง professional มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเข้าไปที่นะคะกล้องถ่ายรูปค่ะนะคะ แล้วก็เลือกไปที่อื่นๆนะคะ แล้วก็เราจะมีโหมดให้เลือกค่ะ เราไปดูที่มุมมองผู้กำกับนะคะที่มุมขวาล่างได้เลยนะคะ ก็จะเห็นเก๋นะคะ พร้อมกับมุมมองนะคะ หน้าจอแบบ 3 หน้าต่างนะคะ ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นมุมมองแบบกว้างแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นมุมมองใกล้ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ หรือมุมมองที่เป็นแบบซูมนะคะ ก็ซูมได้อย่างชัดนะคะ เป็นภาพแบบค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกนะคะ การแสดงผลนะคะ หน้าต่างได้ว่าจะเอาแบบครึ่งเดียวนะคะ หรือจะมีเราอยู่ในภาพนะคะ หรือเราแบบเต็มจอก็ได้เลยนะคะ โหมดนี้ยังใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากโหมดผู้กำกับนะคะ Samsung Galaxy S21 Ultra เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งโหมดนะคะที่ใช้งานแล้วแบบเก๋ชอบมากนั่นก็คือนะคะ ให้เราเข้าไปที่อื่นๆค่ะ แล้วก็โหมด Pro Video นะคะ โหมดนี้เนี่ยก็จะมีการนะคะกำหนดในส่วนของไมโครโฟนค่ะ ว่าจะให้การอัดวิดีโอของเราเนี่ยได้รับเสียงที่เต็มที่มากแค่ไหนนะคะ สามารถเลื่อนระดับเสียงนะคะ ที่เราต้องการที่จะให้ตัวกล้องบันทึกเสียงได้อย่างชัดเจนได้มากขึ้นด้วยนะคะ หรือเราค่ะสามารถเลือกนะคะ ในส่วนของไมโครโฟนตัวหน้านะคะ ที่จับเสียงเข้ามาจากด้านหน้าของโทรศัพท์ และไมโครโฟนตัวหลังนะคะ ที่จับเสียงทางด้านหลังนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่จะนำตัวกล้องค่ะไปอัดวิดีโอ และใช้งานวิดีโอโดยเฉพาะนะคะเรียกได้ว่า Samsung เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนนะคะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานในชีวิตประจำวันของเราได้แทบจะทุกรูปแบบกันเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่หมดนะ การอัดวิดีโอค่ะก็ยังสามารถนะคะเลือกนะคะค่าแสงค่าสีปรับภาพนะคะได้ก่อนนะคะ การอัดวิดีโอได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้การอัดวิดีโอเนี่ยออกมาเป็นมืออาชีพได้อย่างมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของโหมดโปรวิดีโอค่ะ ค่ะ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอกันสั่นนะคะของ Galaxy S21 Ultra เนี่ยก็ทำได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ โดยเราค่ะเข้าไปนะคะในส่วนของกล้องนะคะ แล้วก็เลือกถ่ายวิดีโอนะคะ เราสามารถเลือกกันสั่นได้นะคะ ในโซนด้านบนนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่านะคะเมื่อเราถ่ายค่ะ ตัวนี้นะคะภาพเรานะคะก็จะไม่มีการกระตุกนะคะ ก็ยังคงที่จะเก็บภาพนะคะ น้องเขาเดินนะคะ ได้อย่าง smooth มากๆ แล้วก็สามารถเลือกนะคะในส่วนของ frame rate นะคะ การปรับ frame rate ได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเลือกได้นะ30 frame rate หรือว่าจะเป็น6 frame rate ได้นะคะ ภาพก็จะมีการ smooth มากขึ้นในขณะที่เราอัดวิดีโอนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวนะคะในส่วนของการถ่ายภาพและวิดีโอค่ะสำหรับรุ่น Galaxy S21 Ultra 5G นะคะ คงจะถูกใจนะคะ สายรีวิวบล็อกเกอร์นะคะสำหรับนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ต้องการจะเอาสมาร์ทโฟนนะคะไปอัด Content ดีๆค่ะนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ และทั้ง 3 รุ่นนะคะก็ยังรองรับนะคะ 5G ทั้ง 3 รุ่นอีกด้วยนะคะ และในส่วนของราคาค่ะ อันนี้นะคะราคามาเริ่มที่น้องเล็กสุดนะคะ Samsung Galaxy S21 ค่ะ นั่นก็คือนะคะราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 27,900 บาทนั่นเองนะคะ ในส่วนของ S21 Plus นะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 33,900 บาทนะคะ และพี่ใหญ่สุดเลยนะคะ Galaxy S21 Ultra ค่ะ ราคานะคะเริ่มต้นค่ะจะอยู่ที่ 39,900 บาทนั่นเองนะคะ และจากที่เก๋ได้กล่าวไปเมื่อต้นคลิปนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากทาง Samsung ค่ะ นั่นก็คือโปรโมชั่นนะคะ แจกอั่งเปาจุใจค่ะ ลดสูงสุดกันไปเลยถึง 6,000 บาทนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะมีโปรโมชั่นนะคะก็คือร่วมกันนะคะกับ Samsung Galaxy Note นะคะ 20 Ultra 5G และ Note 20 ค่ะ รวมไปถึงซีรีส์ A นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy A31 ค่ะ Samsung Galaxy A42 5G นะคะ แล้วก็ Samsung Galaxy A71 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ จากทาง Samsung นะคะ ที่จัดให้คุณลูกค้านะคะ ต้อนรับตรุษจีนในปีนี้ค่ะ ลูกค้าก็ยังสามารถติดต่อได้นะคะ ในส่วนของช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ติดต่อน้องๆพนักงานได้นะคะ ที่ Samsung Brand Shop Big C สตูลค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ J9 ได้ทุกสาขาใกล้บ้านท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊บเก๋ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วขอให้มีความสุขนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย